ค่ะพ่อ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับช่องโจพารวย
ค่ะพ่อ โอ้ย เอฟ ซี บันไดน้ำลายยืนบ่ค่ะพ่อ
ครับครับเพิ่นเดี๋ยวนี้กำลังร่วมทำบุญอยู่ มาครับเป็นการดีนะครับ
จ้ะ
กำลังกัน อ่าแจ้งมาแจ้งข่าวหวยหวยซองแสนมาแล้วมาแต่เมื่อคืนนี่แหละ
อุ้ย <laughs> ท่านใจแท้มานี่ มาแล้วมาแล้วติ
มา มาแล้ว ให้จับตามองเลยพี่น้องเลขหางเดียวได้บาทนี่บ่มัน
หางเหี่ยวนี่
หมดก้อนเอาหางเดียวโคโลได้
<laughs> ป้าเธอก็สิแคนแท้มาบัดนี้
ว้าวหมดก้อนยังมาสองหางอยู่แต่ก็ถือดีแล้วก็กุมารครับร่างทรงนี่แม่นยี่ดีเลย
เนาะพ่อเนาะ
ยอมรับว่าแม่นเลยแม่น
อืมเนาะ
ว้าว แต่ถึงว่า ถึงว่าอ่าเลขซองแสนมามาเก้าสามก็จริงแต่ว่าทำพิธีแล้วมันลอตเตอรี่มันปีน
เนาะพ่อเนาะ
ถ้าปีนกับภาษาไทยกับมันพลิกเนาะ
แม่น
เนี่ยนั่นแหละ แล้วก็เจ้าก็
ผู้เพิ่น
จับใจคว่ำตัวนี้แหละ
ความที่พ่อว่าเนาะ
แม่น
ป๊าดคือพริกคักพริกแน่นี่เนาะ พริกแบบสนิท
แล้วก็คว่ำ แล้วแล้วก็ความฝันก็เจ้าก็ถืออีกเลยโจ
เอาหัวลง บ่
ความฝันก็เจ้าก็ถืออีกเลยคืออันกุมารกุมารเป็นสองก็เจ้าตีเนาะ
จำพ่อ
เออสร้างเป็นหนึ่งก็เจ้าตีเป็นไดบาท
ชัดเจน
แต่ว่าของของคุณพ่อนี่ คุณพ่อตีบ่เปลี่ยนแล้วก็ตีว่าเก้าสร้างเป็นเก้าขายเป็นศูนย์เนาะ
จ้ะ
ซึ่งเขาเจ้าเขาเจ้าพ่อก็เน้นเน้นล้างบาทมันบ่ล่ะ
จ้ะ
เออเขาเจ้าไป เขาเจ้าก็ซื้ออยู่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าแต่ว่าเขาเจ้า ตีเขาเจ้าไปตีเองความฝันเขาเจ้าแหมเขาเขาเจ้าไปตีเองอ่ะนี่
ค่ะ
เออ ว่าว่าคุณพ่อว่ากุมาร จูงช้าง จูงช้างมาให้แหมห้ามไม้ขายสร้างสร้างเขาเจ้าตีกุมารเป็นเป็นสอง เออสร้างตัวหนึ่งเขาเจ้าตีตีสองหนึ่ง
จ้ะ
เออทั้งบนทั้งล่างยังมา
ปาน
โอ้ยผมฝันกับแม่นเหมือนกันแต่ว่า แต่ว่าสำหรับซุ่มข้อหวยก็เจ้าละผู้ก็เจ้าตีเป็น
จ้ะ จ้ะ
แต่แต่สำหรับคุณพ่อตีเลขบ่เป็น
สร้าง
แต่ก็
เก้าเป็นหกเนาะพ่อเนาะต้องกลับดิ
แม่นแม่นเขาเจ้ากลับมาเพราะว่ามันซื้อบ่ได้เด้ซื้อเก้าสามสามเก้าบ่ได้เนาะ
จ้ะก็เป็น
บาทเออเขาเจ้า
ออกหกสาม
เออเขาจะ เขาเจ้า กลับมาบาทกลับจากเก้ามาเป็นหกบาทบ่อันนี้เลขตัวนี้บาท
แม่นค่ะ
โอ้ยเขาเจ้าถือเปื้อสองพันสามพันเขาเจ้าโอนเงินมาให้นี่
อืมเนาะ เอฟ ซี เนาะรวม
นั่งเบิ่งเขาเจ้าโอนเงินมาให้เขาปุ๊ดๆได้ยังไง
เขาปุดๆเลยดิ สุดยอดสุดยอด
ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะพี่น้อง ที่ร่วมทำบุญ
ร่วมทำบุญนางกับคุณพ่อเนาะ
เออ
คันไผเสี่ยวบัญชีคุณพ่อก็โทรมาหาแอดก็ได้เนาะค่ะ
ก็ก็บอกแล้วทุกอย่างก็ เอาเข้าของอันอ่า อ่าในทีมงานของ โจพารวยนั่นแหละ
ก็ ให้ต่อให้พ่อเลยบ่ จังไงต่อให้ก็ได้เนาะค่ะให้เพิ่นคันเพิ่นสิเอาบัญชีก็ให้เพิ่นลดเนาะพ่อเนาะให้เพิ่นโอนสายตรงเนาะฮะ
ใครร่วมร่วมมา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 ทั้งโจน่ะ
ให้เพิ่นร่วมมาทางโจบ่ค่ะ
เออโจจังโจจังอัน
ส่งให้พ่อ
จังอัน ส่งให้
พ่อเนาะ
มันเป็นการมัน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 เป็นการดีก็กันน่ะนะ
อ๋อเอาซั่นนะแล้วแต่พ่อว่าเนาะค่ะ โจก็จัดการตามที่พ่อบอกเนาะ คันแม่น
มันก็ บัญบัญชีมันก็มันก็อยู่น้ำโจมีบ่แม่นบ่
มีอยู่ค่ะพ่อ
เออคันสิส่งให้เขาเจ้าแต่ว่า พ่อก็ต้องการให้ให้ตุให้ตัวดูแลเลยนะ
อ๋อ
ยังไงเขาเจ้าก็เขาเจ้าก็ถืออยู่น้ำอยู่แล้วล่ะ
แม่นค่ะพ่อ
เออ บ่หน่อยบ่หลายเลยเขาเจ้าถือหลายเลยเพราะว่ามันมันถือเก้าสามสามเก้าบ่ได้
จ้ะ
เออเขาเจ้ากลับกลับกลับมาจากจากเก้าเป็นหกอะนะ
ออกเนาะออกสามหกเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ออก
เปลี่ยนเลยละ
ออกอ่าสามสามหก มาเบิ่นเนาะค่ะ
แจ้งเออแล้วก็แล้วก็แจ้งให้เขาเจ้านำนำในว่าเลขเลขมาแล้วรอจะทำพิธีแล้วก็สิปล่อยให้
จ้ะอ่าตัวเลขซองละแสนของคุณพ่อมาแล้วเด้อค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะคุณพ่อตัวจริงเสียงจริงพ่อดาบเซียนระยองเนาะ มาแล้วพ่อพูดแล้วว่ามาแล้วเดี๋ยวรอแต่ทำพิธีให้สำเร็จก่อนจังสิปล่อยให้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาร่างทรงเอากุมารมา ซี่ให้ก่อนเนาะค่ะเพิ่นก็ซี่ถูกอยู่เดะล่ะเพียงแต่มันกลับหัว
ถูกแล้วเนาะถึงขั้นถึงขั้นลอตเตอรี่ปีนเนาะ
โอ้ยเนาะปีนก็เป็น
ลอตเตอรี่ปีน
จากเก้าเป็นหก
จากเก้ามาเป็นหกตัว
เนาะ
เขาเจ้าถือมากี่หน่อยเนาะ
โอ้ยดีใจนำผู้ถูกค่ะ
ก็ยินดีนำคุณพ่อคุณแม่ที่ที่ที่ถือเลข ซองละแสนชุดนี้ กัน กันรู้จักร่วมทำบุญ มาทาง อ่าทีมงานของหลวงพ่อรวยและพี่น้องที่ได้อ่า อ่าซอย ทำพิธี จ้างร่างทรงมา มันก็ราคาหมื่นบาทแหละคือเก่าล่ะพี่น้อง
เนาะก็ต้องเอาความชัดเจนนะพ่ออุ้ยยังมีเก้ามีหกเด้อเด้อจังใดก็ได้ <laughs> คันเลขบ่ติดเก้าติดหกเนาะพ่อเนาะสบายใจอยู่ <laughs> กันติดเก้าติดหกนี่พลิก ก็คือว่าล่ะ
ออกมาออกมาสบายใจเลยล่ะยังไงก็ถูกเนาะ
เนาะพ่อเยี่ยมๆเด้อค่ะพ่อมีเก้ามีหกบางวันนี้
อดใจรอ อดใจรอซะก่อน
อดใจรอบ่ <laughs> คุณพ่อบ่หลงบ่หลงสนแอดเนาะ
อืม ท่องมันก็ท่องมันนะครับนะพี่น้องเออก็อยากร่วมทำบุญก็ จริงกังมาฟังอ่า ช่องโจ พารวยได้พี่น้อง
ค่ะ โจพารวยเนาะค่ะ ผู้ใดมาแจ้งแจ้งในแอดก็สิจัดการให้เนาะค่ะพ่อเนาะ ร่วมอ่า
ครับ
ตัวเลขแนวทางผู้ใดมีโชคมีลาภเนาะค่ะกับคุณพ่อละอยากได้แนวทางอีก เพราะว่าคุณพ่อมีค่าใช้จ่ายก็คือ เอาร่างทรงเนาะจังๆเพิ่นมาเนาะค่ะ แล้วก็ต้องเลี้ยงกุมารพร้อมเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืมไปเพิ่นอยากเพิ่นกินน้ำแน่จังซี่นะ เป็นประเพณีเนาะสองงวด
โอ้ยมันซักศักดิ์สิทธิ์ดีๆนี่เว้าแล้ว เออศักดิ์สิทธิ์ดีนี่ยอมรับได้เลยเว้ย
เนาะค่ะพ่อเนาะป้าน
ยอมรับได้บ่ว่าร่างทรงมันมันร่างทรงเขาเจ้า เขาเจ้าร่างทรงดังอะนะมันมันคล้ายๆกับ
อืม
มันสมราคาหมื่นโลดไป
จ้ะพ่อ
อืม
พ่อวิ่งว่านี่ได้หลายปานใดพ่อเน้นสาม
เนี่ย
พ่อวิ่งว่านี่ได้หลายปานใดเน้นสามนี่ เว้า เอฟ ซี ฟังหน่อย
สิบสองล้าน
ป้าดได้สิบสองล้านหมดนะ
เอากับวิ่งวิ่งสี่ล้านเนาะ
สี่คูณสาม สี่คูณสามเนาะ
แต่ว่าขาด เออแต่ว่าขาดทุนเนี่ยโจ
ได้สิบสองล้าน
อืมขนาดลอตเตอรี่ได้ร้อยร้อยสองใบหุ่นลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ได้ร้อยสองใบค่ะ
เออถือรางวัลที่ห้า สามชุดพุ่นเนาะ
ป้า
ยังยัง
ด
ยังขาดทุนอยู่
อืม
แต่ว่าแต่ว่าถึงถึงว่าขาดทุนก็ ก็ดีใจน้ำดีใจน้ำคุณพ่อคุณแม่สุขุสุคนได้ได้ ได้ได้ยินเสียงจากปากของคุณพ่อดาบเซียนย่องคือคือลอตเตอรี่ เบ้าเบ้าคลิปใดกับคือเก่าเพราะว่า ถึงขั้นลอตเตอรี่ปิ้น นี่นี่แหละคำคำนี้เขาเจ้าไปตีความบอกว่าว่าเลข มันคือบริเลขเก้าสามสามเก้ามันนานเขาเจ้าเลยเอา
เนาะ
เอา เอาเก้ามามาเป็นหกมันกับมันเลขเลขในน้ำเก้าก็ต้องเป็นหก
จ้ะ
มันก็ ถือทุกคนนะพี่น้อง
วิ่งสามคุณพ่อวิ่งสามตัวละสี่ล้านก็ได้สิบสองล้าน
เออ บาทนี้เลขความฝันบาทเลขความฝันว่ากุมาร จูงสร้างใหญ่มาให้ขาย ผู้ลางคนเพิ่นเพิ่นว่าสร้าง สร้างนี่มันคำว่าขายนี่เก้าบ่มีเพิ่นว่า
อืมค่ะ
ว่าผู้ลางคนเขาเจ้าคนเขาเจ้าที่ถือนะเขาเจ้าเขาเจ้าว่าเขาเจ้าคุยโทรศัพท์มาเขาเจ้าว่า แสดงว่าคุณพ่อเขาสร้างสร้าง ขายก็บ่มีเนี่ย
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นเลยไปตีอันกุมารกุมารเล็กน้อยตีเป็นสอง
จ้ะ
สร้างเป็นหนึ่งเขาเจ้าคนที่ถือเลขอ่ะ แสดงว่าถือหลายแต่เว้ย
อืมค่ะพ่อ
หลายตัวเขาเจ้าก็ร่วมทำบุญอยู่เนาะ
แม่นแม่นค่ะพ่อ
มันก็หลักฐานก็เห็นเห็นอยู่
อืมเนาะดีใจนำผู้ที่ถูก
ดีใจนำดีใจนำ คน มันดังที่ได้เกินเนาะมันดังอยู่นี่แต่ว่าดังแล้วก็สมปรารถนาที่เราน่ะปรารถนาเนี่ยอืม
<laughs> เอาเป็นเนาะผู้เอาเป็นเนาะพ่อเนาะ
เออเมื่อมันสิออกฟองขาดซับ เจ้ามืออันเก้าสามสามเก้าแต่ว่าเจ้ามือเผลอบาน
แต่ว่า
เผลอหกสามสามหกเนาะ
โอ้ยอย่ามาจังใดเพิ่นรู้ทันน่ะดิบัดนี้เจ้ามือก็ได้อย่ามาเด้อเก้ากับหกขอเก้ากับหกเนาะ
ว่า เผลอตัวเผลอตัวบานนี่หกเก้า หกสามสามหกบ่อันแต่บ่อันตัวคุณพ่อบ่ได้บอกเด้ แม่นบ่ล่ะ
จ้า
คุณพ่อบ่บ่ได้บอกเด้แต่ว่าเขาเจ้าคุณพ่อคุณแม่เขาเจ้า เสี้ยนเล่นเลขนะเขาเจ้า
เขาเจ้ารู้เนาะค่ะพ่อเนาะ
เขาเจ้ารู้อ่ะ
อืมงวด
เขาเจ้าปีนใจเลยเพราะว่ามัน มันซื้อบ่ได้เด้ผู้ละคนหาซื้อเก้าสามเก้าสามสามเก้าบ่ได้เพราะห้องบ่ให้ตัว
แม่นอยู่ โอ้ยเนาะ
บาดเขาเขาเจ้ามาคิดคิด โอ้ยก็กลับเขาเจ้ากลับน่ะเป็นเป็นเจ้ากลับว่าไงไปอันหกหกสามสามหกน่ะเขาเจ้ากลับ
ค่ะ
กลับบ่กลับหน่อยตัวละพันสองพันเขาเจ้าโทรมาบอกน่ะ
โอ้ยเนาะอัดใส่
โอ้ยจะเป็นดีใจนำเขาเจ้าเองว่ะ
ดีใจเนาะพ่อก็ได้เนาะค่ะพ่อพ่อก็กลับนำเพิ่นอยู่เนาะนี่
นั่นล่ะ นั่นล่ะคุณพ่อก็เลย พ่อก็ได้คือกัน
เนาะ พ่อเฉพาะเลขวิ่งตัวเดียวนี่ก็คือสิบสองล้านเนาะค่ะพ่อ
แม่น
ได้ทุนคืนแล้วดิค่ะพ่อนี่แม่นบ่
ขาดทุนสองล้าน
โอ้ยได้สิบสองล้านยังสิว่าขาดทุนสองล้านเนาะ
อ๋อก็ ก็
แม่นอยู่ดอกเข้าใจอยู่ค่ะพ่อ
ไปนั่นเด
อืม้
ก็ ก็มา ก็มาวิ่งเก้าล่างนี่
อ๋ออืมอืมอืม
มันมันก็มีนะส่วนต่างกันเลยหั่นละแต่ว่า
จ้ะ
แต่ว่า รางวัลที่ห้า ร้อยสองใบก็ได้แค่สองล้านหนึ่งเนาะ
จ้ะ
สองล้านไปปลายมันรวมๆแล้ว ก็ ห้าล้านสองนี่
เดี๋ยวเด้อค่ะ
ไล่ไปได้มาก
รางวัลที่ห้าได้จักล้านค่ะพ่อ ได้จักใบ
สองล้านในสอง
อืม
ร้อยสองใบ
รางวัลที่ห้าได้ได้สองล้านเนาะ ได้สองโอ้ยังดีได้กลับขึ้นมา
สองล้านเศษนะสองล้านปลายอยู่
จ้ะสองล้านรวมแล้วสิบสี่ล้านเนาะสิบสี่ล้านกว่า
แต่ว่าก็
ขาดทุนอยู่สองล้าน
บวก ขาดทุนสองล้าน
จ้ะเขาบ่เป็นหยังเนาะค่ะงวดนี้เอาไหมคะ
แต่ว่า มันบ่เป็นหยังเลยก็ถือว่าหวยหวยซองละแสนถือว่าเข่าเด้
แม่นอยู่ค่ะพ่อ
อ้าวมันมาสองหางก็จริงมันมาหาไอ้มันมาเก้าหาเนาะเก้าหาเก้าสามนี่แต่ว่า อ่าล่างส่งกับกุมารบ่จับได้อันอันชุดนั่นเก้าหาเนาะ
ค่ะ
มันไปจับชุดนั่นก็ถือว่าเข่าตัว
แม่นอยู่พ่อ เพิ่นไปจับศูนย์เก้าสามนะ
มันดังเออมันดังมันดังแง่งๆบันคำว่ามันดังแง่งบัน เลขเขาเลขเขาบ่หลุด เจ้ามือเจ้ามือย่านเก้าสามสามเก้าบันเจ้ามือเผือหกสามบัน
<laughs> โอ้
แต่ที่เก่าเนี่ย
เนาะ เรียบร้อย
ด้วยให้โรงเรียนจีนนี่ดีใจนำคุณพ่อคุณแม่ทุกผู้ทุกคน อันนี้คลิปนี้ผมขอแจ้งข่าวด้วยพี่น้อง
ค่ะ
มาแจ้งข่าวอ่า กันถูกเลขนำก็ร่วมทำบุญมาสายของน้องอ่าช่องของน้องโจด้วยพี่น้อง
โจพารวยแล้วป่ะเนาะ
โจพารวยก็สิได้ยังไงก็ได้ปล่อยคือเก่าพี่น้อง
เนาะก็
บ่ผู้ใดซื้อท่านก็ท่านคือเก่านั่นน่ะ
ก็สิเอาไปให้กับอ่าร่างทรงเนาะค่ะคุณพ่อเนาะเอาไปร่างทรง
แม่น
แล้วก็กุมารเนาะค่ะสิให้เพิ่นซอยซี่ให้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวคุณพ่อก็สิไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
เออก็สิไปเอาลอตเตอรี่มาก็สิมาทำทำพิธีก็สิมาปล่อยสิมาบอกคือเก่านั่นแหละ
จ้ะว่าเป็นตัวใด
กดกดติดตามไว้เด้อพี่น้องอันอยากได้ของแท้กดติดตามไว้
จ้ะของแท้ของแท้เนาะค่ะพ่อดาบศิลยองของแท้เนาะแว่นปลอมเด้อค่ะ แล้วก็เฮ็ดทำเองซื้อเองด้วยนะพ่อเนาะบ่แม่นธรรมดาเด้
เออทำเองซื้อเองแล้วก็
จ้ะ
ระวังความบอกความฝันก็ถือว่าคิวเด้อพี่น้องแต่แต่แต่คนฝันน่ะตีบ่เป็นซื่อๆพี่น้อง
เนาะ
แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเจ้าตีเป็น
อื
เออคุณบ่ได้คิดแล้วว่ากุมารกุมารก็จริงอยู่กุมารก็เป็นผู้ชายมันก็มันก็จังไดก็น้ำสองอยู่แล้วสร้างกับสร้างกับตัวหนึงอยู่แล้วนะ
ม จ้ะ
มันก็ซ้ำถึกแล้วเนาะตรงๆเลยเหรอเว้ย
เนาะก็
อันนี้อันนี้มันเป็นเลขกุมารเลยพี่น้อง
ก็
อันเลขกุมารเนี่ยอันอันล่าสุด
ก็ก็บ่เป็นหยังค่ะก็รอเนาะค่ะ เอฟ ซี กดคำว่ารอเนาะค่ะ กดคำว่ารอไว้เนาะค่ะใต้คอมเมนต์เนาะค่ะคลิปนี้ กดคำว่ารอผู้ใดกดคำว่ารอเนาะค่ะเดี๋ยวคุณพ่อสิเอาให้เนาะค่ะสิปล่อยให้หลังจากที่พ่อซื้อลอตเตอรี่ได้ห้าล้านสองคือเก่าแม่นบ่พ่อ
แม่น
สิไปหา
กัน
อ่ะค่ะพ่อพูดเลยค่ะ
คันคันอยากได้ไว้ให้โทรสายตรงมาหาช่องน้องโจนะเบอร์โทรของช่องน้องโจนั่นส่วนโตพี่น้อง
ค่ะ
สิปล่อยให้เป็นส่วนโตเลย
ได้ค่ะพ่อ
ขอให้พี่น้องร่วมร่วมทำบุญมา
ค่ะ ใครอ่าใครอยากได้ก่อนให้โทรมาที่โจพารวยนะพ่อเนาะ
ครับ
ศูนย์หกสี่อ่ะเขียนให้เพิ่นเลย แล้วก็ให้ร่วมทำบุญเนาะค่ะพ่อเนาะ
มา
หกห้าเจ็ดเก้าแปดแปดแปดเนาะค่ะอันนี้คือเบอร์โจพารวยเนาะค่ะอ่าใครอยากได้ก่อนเนาะค่ะโทรเบอร์นี้แล้วก็ขอร่วมอ่าเป็นการเอียงก็คือพ่อค่า ค่าร่างทรงกับอ่าของไหว้กุมารเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นครับแม่น
อืมๆร่วมบุญมั้งค่ะผู้ละเล็กละหน่อยก็ได้ค่ะบ่ต้องหลายเนาะ ผู้ละเล็กละหน่อยร่วมกันช่วยช่วยกัน
บ่พวกไงบ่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 จำกัด
จ้ะ เท่าใดก็ได้ค่ะบ่ได้จำกัดเนาะค่ะ
ไม่ไม่ไม่ระบุไม่ระบุ
จ้ะ กาการ่วมกันเนาะค่ะอ่าขอโชคขอลาภเทวดาเพิ่นก็สิสุขใส่ดอกเนาะพ่อเนาะ ซอยกันเนาะอันนี้บ่ได้เรี่ยไรเด้อค่ะบ่ได้ขอเรี่ยไรนะคะเพียงแต่ว่าคันผู้ใดอยากได้เนาะค่ะอยากได้แนวทางตัวเลขเนาะค่ะได้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวพ่อสิให้ก่อนเนาะค่ะ ก็ผู้ละเล็กละหน่อย
ไปหาจับจองลอตเตอรี่ไว้ตัวเจ้ามือก็บ่ได้อ่านเขาบ่รู้นำเนาะ
จ้าแม่นค่ะแม่นค่ะ
แต่ว่าย้ำย้ำย้ำเด้ออย่าไปปล่อยเด้อพี่น้อง
ห้ามเอาไปปล่อยก่อนเนาะ
อย่าแอบแฝงเข้ามาเด้อคันแอบแฝงเข้ามาขอร้องอย่าเข้ามา เออคันมาแอบแฝงเอาเลขไปปล่อยน่ะอย่าเข้ามาพี่น้องบอกบอกขอร้องแบบทำนี่แหละ
ค่ะ
เออคันเอาไปปล่อยงวดหน้าผมสิบ่สิบ่ให้เลยละ
อืมเนาะมันเอาซอยกันเนาะค่ะ <laughs> ช่วยกันเนาะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะพ่อ เนาะ ผู้ สงสารคนที่เพิ่นลำบากยากจนเนาะพ่อเนาะที่บ่
แม่น
บางคนนี่ข้าวสิกินก็ยังบ่มีเลยเดิค่ะ
แม่น สิ่งที่เฮ็ดจังซี่ก็เฮ็ดอยากให้พี่น้องพูดนี่พูดกินได้นะอย่าทำร้ายกันพี่น้อง
ช่วยกันเนาะค่ะช่วยกันเนาะ พ่อก็มีค่าใช้จ่ายคือกันเนาะค่ะอันนี้ก็เข้าใจกันทุกฝ่ายเนาะค่ะเข้าใจกันแต่ละคนแต่ละฝ่ายร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะงวดนี้ ก็รอเหมือนเดิมพ่อก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนเนาะค่ะให้เพิ่นเอาก่อนสองอ่าห้าล้านสองงบของพ่อแต่ละงวดคือห้าล้านสองเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
คันได้ครบแล้วพ่อก็สิเอาร่างทรงมามัดมัดลอตเตอรี่คือเก่าบัดนี้ก็สิเอาร่างทรงมาเอากุมารเลี้ยงกุมารให้อิ่มหนำสำราญเนาะบัดนี้ จ้างร่างจ้างล้านร่างทรงนี่หนึ่งหมื่นบาทแต่ละงวดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็เอากุมารเลี้ยงเพิ่นให้เต็มที่ซะก่อนเด้อพ่อเด้อจังให้เพิ่นซี่เนาะ ให้เพิ่นอิ่มคัก
ครับ ก็ทำพิธีแล้วมันมันยังขังพี่น้อง
ๆแม่นค่ะ
แม่นแม่นจังใดก็มันสิดลบันดาลให้พี่น้องถือคือเก่า
โอ้ยสาธุค่ะพ่อสาธุเด้อ
ดลบันดาลให้ถือคือเก่า คันบ่ถือแนวหนึงก็ถือแนวหนึงอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ จะแม่นอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่สายบุญเนาะค่ะสายของพ่อดาบเซียนระยองเนาะค่ะผ่านทางช่องโจพารวยมิโชคมิลาภสุผู้สุคนพ่อก็ปรารถนาดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อเอ้าเพิ่นเข้าใจแล้วล่ะบัดนี้ให้รอก่อนพ่ออวยพรให้เพิ่นแหน่ว่ารอก่อนว่าสิพิมพ์ คอมเมนต์ใต้คลิปมาค่ะรอค่ะพิมพ์คำว่ารอ
รอเด้อพี่น้องรอรอจังใดก็ได้ได้ทุกผู้ทุกคนพี่น้องแต่ว่าคันคันผู้ใดอยากได้ก้อนก็คันสิร่วมทำบุญก็ ผู้นั้นคือได้ก้อนหมู่แล้วพี่น้อง
ค่ะ
ถึงสิร่วมหน่อยร่วมหลายก็ มันก็ขึ้นอยู่กับ ศรัทธาพี่น้อง
ตามศรัทธาเนาะค่ะ
สุดท้ายรายการ
ค่ะ
ครับสุดท้ายรายการครับ สวัสดีครับผม
ค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะพ่อค่ะสวัสดีค่ะ ก็เรียบร้อยเนาะค่ะพ่อพ่อดาบศิลยองเนาะค่ะเพิ่นก็มาอัปเดตให้ฟังว่าอ่าตัวเลขเนาะค่ะ ซองละแสนของคุณพ่อมาแล้วเนาะค่ะแต่ว่าต้องไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนงบห้าล้านสองเนาะค่ะห้าล้านสองทุกงวดทุกงวดเนาะค่ะเมื่อได้ครบแล้วก็สิมามัด เลขลอตเตอรี่เลขลอตเตอรี่อ่าเป็นมัดๆหมวดใดหมวดใดจังซี่แหมค่ะแล้วก็เอาร่างทรงมาจ้าง หนึ่งหมื่น บาทเพื่อจะมาทำพิธีตรงนี้เนาะค่ะสำหรับอ่าอันนี้เป็นจ้างร่างร่างทรงอย่างเดียวแล้วก็อ่าต้องเลี้ยงเนาะค่ะเลี้ยงกุมารทั้งห้าให้เพิ่นอิ่มหนำสำราญซะก่อนเนาะค่ะจังสิให้เพิ่นซี้ลอตเตอรี่ให้เนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาลอตเตอรี่พลิกเนาะค่ะพลิกกลับเก้าเป็นหกเนาะค่ะ เอาพิมพ์คำว่ารอใต้คลิป มาเด้อค่ะทางช่องเนาะค่ะแล้วก็สำหรับผู้ใดอยากได้แนวทางก่อนเนาะค่ะพ่อพูดมาตามที่พูดเนาะค่ะก็โทรมาก่อนก็ได้เนาะค่ะตามที่บอกเนาะ ก็ตามนี้ค่ะพิมพ์คำว่ารอค่ะรอค่ะรอค่ะ <laughs> เนาะค่ะก็ขอกราบขอบคุณเนาะค่ะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องโจพารวยเนาะค่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะเป็นกำลังใจทางช่องน้ำแน่เด้อค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามไว้เนาะค่ะกดติดตามไว้จะได้ให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะก็กราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่ อ่ากดไลค์กดแชร์ให้แอดเนาะค่ะงวดนี้ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่ใบใดให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นมันเฮงๆปังๆรวยๆสู้ผู้สุคนค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ